เมื่อสุนัขตำรวจ K9 บุกเข้าไปชาร์จพระในกุฏิกลางดึกกลับพบกับบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ใต้พื้นวัดเก่าแห่งนี้ซ่อนความลับดำมืดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง สิ่งที่เขาเจอในหลุมนั้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ กลางคืนในวัดเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงกลางป่าดังแผ่วเบา สายลมเย็นพัดไหวผ่านใบไม้เก่า ไฟวัดริบหรี่สาดแสงสีเหลืองจาง ร่างตำรวจหนุ่มชื่อสารวัตรนนท์ยืนหน้าวัด ข้างเขาคือสุนัขตำรวจ K9 ชื่อซูเปอร์ คดีหญิงสาวหายตัวในวัดยังไร้เบาะแส เป็นเวลา3 วันแล้วที่เธอไม่มีร่องรอย ญาติพากันร้องให้พูดถึงเสียงร้องกลางดึก มีบางคนบอกว่าเห็นเงาดำเดินในศาลา พระลูกวัดก็เริ่มพูดเบาๆว่าวัดนี้ไม่ปกติ สารวัตรนนท์ก้าวเข้าไปในเขตสังฆาวาส กลิ่นธูปคละคลุ้งปะปนกับกลิ่นอับชื้นจากห้องเก็บของ K9 ซูเปอร์จู่ๆก็ชะงัก ขนลุกตั้ง มันขู่ต่ำๆแล้วจู่โจมพุ่งไปยังกุฏิหลังหนึ่ง เป็นกุฏิของหลวงพ่อทิน พระชราผู้เงียบขรึม ประตูไม้เปิดอ้าเล็กน้อย ในห้องมืดสลัว สารวัตรนนท์ตามเข้าไป กลิ่นเน่าจางๆตีเข้าจมูกทันที พื้นห้องมีผ้าจีวรเก่าๆพับทับซ้อนกัน ใต้ผ้าจีวรนั้นมีอะไรบางอย่างขยับได้ K9 ซูเปอร์คำราม เห่าดังลั่นแล้วกระโจนฟัดผ้าออกจากกอง สิ่งที่เผยออกมาทำให้สารวัตรนนท์ชะงัก ร่างหญิงสาวในชุดสีขาวนอนตัวแข็ง ตาเบิกโพลง ริมฝีปากมีรอยเลือดแห้ง หัวใจเขาเต้นแรง เสียงสวดมนต์ดังเบาๆมาจากมุมห้อง หลวงพ่อทินนั่งสมาธิเงียบสงัดไม่ไหวติง ริมฝีปากของท่านขยับช้า หาหะ เหมือนสวดบทอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ออก ทันใดนั้นแสงไฟในกุฏิกระพริบวูบวาบ อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างฉับพลัน K9 ซูเปอร์ถอยกรูด มันหอนเสียงสูงเหมือนเจ็บปวด สารวัตรนนท์ยกไฟฉายส่องไปยังหน้าหลวงพ่อ ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เขาเห็นแววตาที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ดวงตานั้นดำสนิท ไร้แวว เหมือนหลุมลึกที่ดูดกลืนทุกสิ่ง สารวัตรนนท์ก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว มือสั่นเล็กน้อย เหงื่อไหลเย็นเฉียบลงข้างแก้ม หลวงพ่อทินยังคงสวดมนต์ต่อ น้ำเสียงเริ่มเปลี่ยน ทุ้มต่ำ เหมือนเสียงหลายเสียงซ้อนทับกัน พื้นห้องเริ่มสั่นเบา หาหะ ฝุ่นจากเพดานร่วงหล่น เสียงสวดขาดห้วงและเงียบลงทันที หลวงพ่อเปิดเปลือกตาขึ้นอีกครั้ง แต่ตอนนี้สีตาเปลี่ยนไป เป็นแดงฉาน เหมือนแสงถ่านไฟในความมืด เธอไม่ควรเข้ามา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพระ แต่เหมือนเสียงจากลำคอที่ขาดอากาศ สารวัตรนนท์ควักปืนออกมาช้า หาหะ แต่มือกลับแข็งค้าง ทั้งร่างชาเหมือนถูกตรึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น K9 ซูเปอร์เห่าดังลั่น มันพุ่งใส่หลวงพ่อ แต่ก่อนถึงตัว ร่างมันลอยกระเด็นกระแทกผนัง ร้องครางด้วยความเจ็บปวด สารวัตรนนท์พยายามตะโกนเรียก แต่เสียงกลับติดคอ ทันใดนั้น หลวงพ่อยื่นมือออกมา นิ้วเรียวยาวกว่าปกติ ผิวเหี่ยวแห้งเปลี่ยนเป็นสีเทาคล้ำ สัมผัสถึงบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป มือข้างนั้นเอื้อมช้าๆมาทางเขา เหมือนจะคว้าบางอย่าง สารวัตรนนท์หลับตาแน่น หัวใจเต้นรัวดังลั่นในอก เสียงหนึ่งแว่วในหัว กระซิบเบา หาหะ เธอเป็นรายต่อไป สารวัตรนนท์ลืมตาขึ้น แสงไฟฉายกระพริบถี่ หาหะ เงาร่างหลวงพ่อทินลอยอยู่เหนือพื้น จีวรปลิวไหวเองทั้งที่ไม่มีลม เสียงกระซิบยังดังในหัวเขา ดังขึ้นเรื่อยขึ้น เหมือนมีใครมากระซิบข้างหู แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น K9 ซูเปอร์พยายามลุกขึ้น มันตัวสั่นหางจุกหว่างขา สารวัตรนนท์กัดฟันแน่น รวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด ชักปืนขึ้นเล็ง อย่าขยับ เขาตะโกนลั่น แต่หลวงพ่อไม่สะทกสะท้าน ร่างนั้นยังคงลอยนิ่งกลางอากาศ ตาแดงสองข้างจ้องเขาไม่กระพริบ ทันใดนั้น มีเสียงประหลาดดังขึ้นจากใต้พื้น กึกกึกกึก เหมือนมีบางอย่างข่วนไม้จากด้านล่าง พื้นห้องเริ่มปูดโปนขึ้น ไม้กระดานกง บางแผ่นแตกร้าว สารวัตรนนท์เหลือบมองลง รู้ทันทีว่าต้องลงไปข้างใต้ เบาะแสอยู่ที่นั่น เขาค่อยๆก้าวถอยจากหลวงพ่อ มือยังถือปืนแน่น แล้วหันไปหยิบไฟฉายอีกครั้ง ปลายลำแสงส่องไปยังแผ่นไม้ที่พองขึ้นมา กลิ่นเน่ารุนแรงตีขึ้นจมูก แทบอาเจียน เขาคุกเข่าลงใช้ปลายปืนแงะแผ่นไม้ ไม้แผ่นหนึ่งเปิดออก เผยให้เห็นช่องมืดมิดด้านล่าง ช่องนั้นลึกกว่าที่คิด และมืดสนิท ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดขึ้นมา แต่เขารู้ มีบางอย่างรอเขาอยู่ข้างล่างนั้น บางอย่างที่ยังไม่ตาย สารวัตรนนท์กลืนน้ำลายช้า หาหะ แสงไฟฉายส่องลงไปในหลุม ลึก ชื้น และเต็มไปด้วยกลิ่นเน่าหนักยิ่งกว่าเดิม มีคราบสีน้ำตาลดำเกาะตามผนังไม้ เหมือนเลือดเก่าที่แห้งกรัง K9 ซูเปอร์ไม่ยอมเข้าใกล้ มันครางเบาๆแล้วหันหน้าไปทางประตู ร่างสารวัตรนนท์สั่นเล็กน้อย แต่หัวใจเขาไม่อาจถอยกลับ เพราะในใจยังมีคำถาม หญิงสาวหายไปไหน เขายัดไฟฉายใส่ปาก จับขอบไม้สองข้างของหลุมไว้แน่น แล้วค่อยๆหย่อนตัวลง เท้าแตะพื้นดินเปียกชื้น รอบตัวมืดสนิท แสงไฟฉายส่องไปเห็นเพียงระยะสั้น หาหะ ผนังรอบตัวเป็นดินอัดแน่น มีรอยข่วนเต็มไปหมด บางรอยเป็นลายนิ้วมือเล็ก หาหะ บางรอยเหมือนมีเล็บยาวที่เฉือนดิน เขายืนนิ่งหายใจช้า เสียงหนึ่งดังแผ่วเบา เสียงสะอื้น เด็กสาว เสียงนั้นแผ่วราวกับมาจากที่ไกลมาก แต่ก็ชัดเจนพอให้เขาขนลุก เขาหันไฟฉายไปทางเสียง ทางเดินแคบๆนำลึกเข้าไปในความมืด สารวัตรนนท์ยกปืนขึ้นอีกครั้ง ขยับเท้าช้า หาหะ ทุกก้าวที่เดินเข้าไป อากาศยิ่งเย็นลง เหงื่อเย็นเริ่มซึมเต็มหลัง ทันใดนั้น ไฟฉายส่องไปกระทบร่างบาง หาหะ หญิงสาวคนนั้นนั่งกอดเข่าตัวเอง ผมยาวปิดหน้า เสื้อขาวเปรอะดินเปียกและเลือด เขารีบเข้าไปใกล้ คุณ ผมมาช่วย เธอเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ แววตาเธอเต็มไปด้วยความกลัว ริมฝีปากสั่นระริก อย่าให้เขารู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ สารวัตรนนท์นิ่งงัน ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นจากด้านหลังเขา เสียงแหบต่ำกระซิบใกล้ใบหู เธอไม่ควรเห็นสิ่งที่อยู่ใต้พื้นนี้ หัวใจของสารวัตรนนท์แทบหยุดเต้น เสียงนั้นเย็นเยียบ เหมือนลมหายใจจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต เขาหันขวับกลับไปทันที ไฟฉายส่องไปเจอความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่กลิ่นเน่าเหม็นกลับรุนแรงขึ้น ราวกับบางอย่างเพิ่งเดินผ่าน หญิงสาวตรงหน้าเริ่มร้องไห้ เธอกระซิบซ้ำๆด้วยเสียงสั่น เขาจะมา เขาจะมา ฉันบอกแล้วว่าอย่าตามหา เธอสั่นแรงขึ้นจนร่างกายแทบควบคุมไม่อยู่ สารวัตรนนท์คว้ามือเธอไว้แน่น คุณต้องออกไปกับผม เธอส่ายหน้า แล้วมองขึ้นไปบนเพดานดินเหนือหัว ราวกับได้ยินเสียงบางอย่างไหลลงมา เสียงเลื้อย เสียงคลานผ่านดิน เหมือนงูขนาดใหญ่ลากท้องผ่านโพรง สารวัตรนนท์ชูปืนขึ้นอีกครั้ง เขาลากหญิงสาวให้ลุก แล้วรีบพาเธอถอยกลับทางเดิม แต่ทันใดนั้น ผนังดินข้างหนึ่งยุบตัวลง เผยร่างเงาดำสูงโปร่ง ตาแดงสองดวงจ้องมาทางเขา เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง หลวงพ่อไม่ใช่คนตั้งแต่ปีนั้นแล้ว หญิงสาวพูดเบาๆพร้อมน้ำตาไหล ร่างเงาดำก้าวออกมาช้าๆจากความมืด ผิวมันซีดเผือด เหมือนศพที่แช่น้ำหลายวัน มือยาวผิดธรรมชาติ เล็บดำแหลมเหมือนกรงสัตว์ สารวัตรนนท์ถอยหลังอย่างรวดเร็ว แต่ทางกลับเริ่มพังถล่ม เศษดินร่วงหล่น อุโมงค์แคบๆกลายเป็นกับดักมืดทึบ เสียงในหัวดังขึ้นอีก ดังกว่าครั้งไหน ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ถ้าเขาไม่อนุญาต สารวัตรนนท์เริ่มหายใจถี่ หน้าอกเขากระเพื่อมแรง แสงไฟฉายสั่นไหวตามมือที่สั่น หญิงสาวกอดแขนเขาแน่น เงาดำคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ ไม่มีเสียงเท้า ไม่มีเสียงหายใจ มีเพียงแรงกดดันมหาศาลที่ปะทะเข้ามา เหมือนถูกจ้องมองโดยสายตาทั้งป่า สารวัตรนนท์ตัดสินใจยิง เสียงปืนกึกก้องในโพรงแคบ กระสุนทะลุร่างนั้น แต่ร่างกลับไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย ไม่มีเลือด ไม่มีรอยแผล มันยิ้ม ปากกว้างขึ้นเรื่อย หาหะ เผยเขี้ยวยาวที่เต็มไปด้วยคราบดำ หญิงสาวเริ่มกรีดร้อง เสียงกรีดร้องของเธอก้องสะท้อนในโพรง แสงไฟฉายดับวูบ ทุกอย่างตกสู่ความมืดสนิท มีเพียงเสียงหัวเราะต่ำ หาหะ หัวเราะที่ไม่ใช่มนุษย์ สารวัตรนนท์คว้าตัวหญิงสาวแน่น เขาตะโกนสุดเสียง มีใครได้ยินผมไหม เสียงจากวิทยุสื่อสารยังคงเงียบ เงาดำตอนนี้อยู่ห่างจากเขาเพียงแค่ไม่กี่ก้าว มือยาวนั้นเอื้อมเข้ามา เล็บแทบจะแตะไหล่เขาแล้ว ทันใดนั้น เสียงคำรามของ K9 ซูเปอร์ดังขึ้นจากปากหลุมด้านบน ตามด้วยเสียงและตะกุยไม้ มาพุ่งลงมาจากทางเดิม สาดแสงไฟฉายฉุกเฉินจากปลอกคอ เงาดำหรี่ตาลงทันที มันคำรามต่ำ แสงกระทบใบหน้ามันเต็ม หาหะ เผยให้เห็นสิ่งที่ไม่มีใครควรได้เห็น ใบหน้าของหลวงพ่อทิน แต่ไม่ใช่แบบที่มนุษย์ควรมีอีกต่อไป ใบหน้านั้นบิดเบี้ยวผิดรูป ผิวหนังหลุดลอกเป็นแผ่น เผยกล้ามเนื้อที่เต้นตุบๆใต้แสงไฟ ดวงตายังคงแดงฉาน แต่ตอนนี้มีอีกคู่หนึ่งเปิดขึ้นที่หน้าผาก รวมเป็นสี่ดวงตา มองมาด้วยแววเยาะเย้ยและหิวกระหาย K9 ซูเปอร์คำราม มันกระโจนเข้าใส่เงาดำนั้นเต็มแรง เสียงปะทะดังสนั่นในอุโมงค์ ร่างสองร่างกลิ้งชนผนัง ฝุ่นและดินปลิวว่อน สารวัตรนนท์คว้ามือหญิงสาว ไป ตอนนี้ ทั้งสองรีบวิ่งกลับไปยังปลายอุโมงค์ที่ตอนนี้มีแสงรอดลงมารำไรจากด้านบน เสียงการต่อสู้อยู่ข้างหลัง เสียงเห่าผสมเสียงคำราม เสียงข่วนดิน เสียงเหมือนกระดูกหัก หญิงสาวร้องให้สะอื้นตลอดทาง เธอสะดุดล้มแต่สารวัตรนนท์ดึงเธอขึ้น เขาไม่หยุด หัวใจเขาร้องบอกว่าต้องออกไปให้ได้ แสงด้านบนเริ่มชัดขึ้น เสียงคนตะโกนดังมาจากปากหลุม ผู้กองอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เป็นเสียงตำรวจชุดสืบสวนที่ตามมาสมทบ สารวัตรนนท์เงยหน้ามอง ช่วยด้วย มีคนอยู่ข้างล่าง ดึงขึ้นไปที เชือกถูกโยนลงมา แต่ก่อนที่เขาจะคว้าเชือก เสียงของ K9 ซูเปอร์ก็ขาดห้วงลงทันที ความเงียบเข้ามาแทนที่ หญิงสาวตัวสั่น เธอหันกลับไปมองโพรงมืด แล้วพูดเสียงเบา มันฆ่าเขาแล้ว สารวัตรนนท์กดฟันแน่น ใจหนึ่งอยากย้อนกลับไปหาเจ้าหมา แต่เขารู้ดี ไม่มีเวลาอีกแล้ว เขาผูกเชือกกับตัวหญิงสาว ส่งเธอขึ้นไปก่อน แต่ในจังหวะที่เธอใกล้ถึงปากหลุม บางอย่างก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากความมืดอีกครั้ง ไม่ใช่หลวงพ่อแล้ว ไม่ใช่เงาดำเหมือนก่อนหน้า มันกลายเป็นบางอย่างที่ใหญ่กว่าเดิม ราวกับรวมร่างจากสิ่งที่ตายอยู่ใต้ดินมานานหลายปี ร่างนั้นสูงทะลุเพดานดิน หัวแทบชนขอบหลุม ลำตัวบวมพองผิวแตกร้าวเป็นทาง กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใน หลายมือยื่นออกมาจากลำตัว แต่ละมือมีนิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติ บางนิ้วมีเล็บยาวเหมือนมีดโกน บางนิ้วขาดเหลือแต่กระดูก เสียงหายใจดังครืดคราด คล้ายลมผ่านท่อสนิมที่อุดตัน ดวงตาหลายคู่เปิดตามาเรื่อยๆบนใบหน้า มองสารวัตรนนท์อย่างหิวกระหาย หญิงสาวถึงปากหลุมแล้ว ตำรวจด้านบนช่วยดึงตัวเธอขึ้น เสียงร้องจากเธอดังทะลุขึ้นไปถึงยอดไม้ เขากำลังมา ดึงเขาขึ้นมาด้วย สารวัตรนนท์คว้าเชือก แต่ก่อนที่เขาจะได้ปีนขึ้น แขนหนึ่งของสิ่งนั้นพุ่งมาคว้าข้อเท้าเขาไว้แน่น เล็บฝังลึกลงในผิวหนัง เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บ มือที่ว่างควักปืนออกมายิงซ้ำอีกครั้ง กระสุนเจาะเข้าเนื้อเน่าเฟะ ของเหลวสีดำทะลักออกมา กลิ่นเหม็นเน่าแสบจมูก มันร้องคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว โพรงทั้งโพรงสั่นสะเทือนเหมือนจะถล่ม เศษดินเริ่มหล่นลงจากเพดาน เสียงคนบนดินตะโกน ดึงเขา เร็ว เชือกรัดแน่นรอบเอวสารวัตรน ร่างเขาค่อยๆถูกยกขึ้นจากความมืด แขนของสิ่งนั้นยังคว้าไม่ปล่อย แต่มืออีกข้างของสารวัตรนนท์กระแทกปืนใส่หน้ามันเต็มแรง ยิงนัดสุดท้ายเข้าตรงกลางหน้าผาก เสียงระเบิดจากแรงกระแทกดังขึ้น เศษเนื้อกระจายเต็มโพรง แขนมันหลุดออก เขาถูกกระชากขึ้นจากหลุมในวินาทีสุดท้าย ทันทีที่ร่างเขาหลุดพ้นจากความมืด ช่องนั้นก็ยุบตัวลง ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว เสียงเงียบ สิ่งมีชีวิตใต้พื้นหายไป แต่กลิ่นเน่านั้นยังคงลอยอยู่ในอากาศ ราวกับเตือนว่า มันอาจยังไม่ตาย สารวัตรนนท์นอนหอบอยู่บนพื้นดิน แสงไฟฉายจากเจ้าหน้าที่คนอื่นส่องมารอบตัว เสียงวิทยุสื่อสารดังวุ่นวาย หญิงสาวกรีดร้องร้องให้โผเข้ากอดเขาแน่น น้ำตาไหลเปื้อนใบหน้าเปื้อนดินของทั้งสองคน ตำรวจอีกคนรีบเข้ามาพยุง เกิดอะไรขึ้นข้างล่างนั่น สารวัตรนนท์ยังพูดไม่ออก เสียงในหัวยังดังสะท้อน ภาพใบหน้านั้นยังฝังอยู่ในดวงตา เขาหันไปมองปากหลุม ที่ตอนนี้ถล่มปิดตาย ไม่มีใครกล้าขุดลงไปอีก กลิ่นเน่าจางๆยังลอยอบอวลอยู่เหนือพื้นดิน หญิงสาวพึมพำเสียงแผ่ว พวกเขาฝังมันไว้ที่วัดนี้ตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีก่อน ทุกสายตาหันมามองเธอ เธอหน้าซีดตัวสั่น มันเคยเป็นพระ เธอกลืนคำพยายามพูดต่อ แต่เขาทำพิธีบางอย่างกับบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก เธอชี้ไปยังกุฏิเก่า ที่ตอนนี้ไฟภายในยังคงติด ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ สารวัตรนนท์ลุกขึ้นช้า หาหะ เขาเดินกลับไปที่กุฏินั้น ท่ามกลางความเงียบของทั้งทีม ประตูไม้ยังเปิดแง้ม ลมเย็นพัดออกมาเบา หาหะ เขาผลักประตูเข้าไป ห้องยังเหมือนเดิม แต่บนพื้นไม้ มีรอยเท้าชื้นเปื้อนโคลน นำจากกลางห้องไปสู่บานหน้าต่างด้านหลัง เปิดแง้ม สารวัตรนนท์เดินไปใกล้ ใจเต้นแรงอีกครั้ง เขาชะโงกมองออกไปนอกหน้าต่าง ใต้ต้นโพเก่าแก่ด้านหลังวัด มีเงาร่างหนึ่ง นั่งหันหลังให้เขาอยู่ในความมืด ร่างนั้นนิ่งสนิท เงาของมันทอดยาวตามแสงจันทร์ แม้จะมองจากด้านหลัง แต่สารวัตรนนท์รู้ทันทีว่ามันไม่ใช่คนทั่วไป หลังค่อมเล็กน้อย แขนสองข้างวางพาดบนเข่า จีวรสีหม่นคล้ายของพระสงฆ์ แต่มีรอยคราบดำกระจายเต็มผืนผ้า สายลมพัดเบา หาหะ ทำให้เงาร่างนั้นขยับน้อย หาหะ เหมือนเพิ่งรู้ว่าถูกมอง สารวัตรนนท์นิ่งไม่กล้าขยับ ปืนในมือเย็นเฉียบ เสียงหัวใจเขาดังในหู และเงานั้นก็เอียงคอช้า หาหะ ไม่หันทั้งตัว แค่คอที่บิดไปจนเกือบขาดจากบ่า ดวงตาแดงฉานคู่นั้น จ้องกลับมาทางเขา รอยยิ้มกว้างค่อยๆปรากฏบนใบหน้าที่บิดเบี้ยว เลือดซึมจากมุมปาก สารวัตรนนท์ถอยหลังทันที ตาค้าง มือสั่น แต่เมื่อเขากระพริบตาอีกครั้ง ร่างนั้นหายไปแล้ว ใต้ต้นโพเหลือเพียงเงาว่างเปล่า และเสียงกระซิบเบาๆลอยมากับลม เจอกันอีกเมื่อถึงเวลา สารวัตรนนท์ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เหงื่อไหลเย็นเยียบทั่วแผ่นหลัง เขาก้าวถอยจากหน้าต่างอย่างระมัดระวัง มือยังคงกำปืนแน่น ห้องในกุฏิกลับมาสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ในความเงียบนั้น มีบางอย่างเปลี่ยนไป แสงไฟริบหรี่ในห้องเริ่มกระพริบ ภาพพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่บนหิ้ง เริ่มเอียงทีละน้อย เสียง ติ๊กติ๊กของนาฬิกาเก่าบนผนัง ช้าลง เหมือนเวลาหยุดเดิน จากนั้น เสียงกระดิ่งเบาๆดังขึ้นในอากาศ เหมือนมาจากในตัวห้อง ไม่มีใครอยู่ แต่เสียงนั้นกลับใกล้ขึ้น ใกล้ จนเหมือนอยู่ข้างหู สารวัตรนนท์หันควับ ข้างหลังเขาไม่มีใคร แต่เงาของเขาที่สะท้อนบนพื้น ไม่ได้ขยับตาม เงานั้นยังคงยืนนิ่ง แต่ยกมือขึ้นช้า หาหะ โบกเหมือนกำลังบอกลา สารวัตรนนท์ก้าวถอย ชีพเต้นรัว เขากระชากประตูเปิด ออกมายังลานวัดที่เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ หญิงสาวยังคงนั่งร้องไห้อยู่ไม่ไกล แต่เมื่อเธอเห็นเขาเดินออกมา ใบหน้าของเธอก็ซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้าง เธอยกมือขึ้นสั่นๆชี้มาที่เขา ริมฝีปากพูดแผ่วเบา ไม่ใช่คุณ สารวัตรนนท์หยุดกึก หันกลับไปมองเงาตัวเองอีกครั้ง มันยังคงยกมือโบกอยู่ ช้าๆและน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม สารวัตรนนท์ยืนนิ่งอยู่กลางลานวัด ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา หญิงสาวยังชี้นิ้วมาทางเขา น้ำตาไหลไม่หยุด เขาไม่ใช่คนที่พาฉันขึ้นมา เสียงของเธอเบาแต่ทุกคำชัดเจน เจ้าหน้าที่คนอื่นเริ่มขยับถอยห่าง สารวัตรนนท์รู้สึกถึงความเย็นแปลกประหลาดแผ่ลามทั่วร่าง เหมือนบางสิ่งอยู่ใต้ผิวหนัง ดวงตาเขาพร่ามัวไปชั่วขณะ เสียงกระซิบดังแว่วในหูอีกครั้ง เจ้ากลับมาแล้วพร้อมสิ่งที่เราต้องการ เขาทรุดตัวลงกับพื้น มองไปที่ฝ่ามือตนเอง เส้นเลือดใต้ผิวเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ภาพหลอนผุดขึ้นในหัว เสียงสวดมนต์ย้อนกลับ ใบหน้าของหลวงพ่อทินโผล่ในทุกเงามืด หญิงสาวพยายามเข้ามาใกล้ คุณต้องสู้ นั่นไม่ใช่คุณ เธอวางมือบนบ่าของเขา ในจังหวะนั้นเอง ร่างของสารวัตรนนท์สะดุ้งสุดตัว ตะโกนเสียงลั่นราวกับขับบางสิ่งออกจากจิตใจ ลมหมุนรุนแรงพัดผ่านลานวัด ไฟส่องสว่างดับพรึบในเสี้ยววินาที และแล้วความเงียบก็กลับมา เขาหลับตาหายใจหอบ เมื่อทุกอย่างสงบนิ่ง สารวัตรนนท์ลืมตาขึ้นช้า หาหะ ดวงตากลับเป็นปกติ เงาบนพื้นขยับตามเขาอีกครั้ง หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา แสงเช้าสาดส่องผ่านยอดไม้ ความมืดที่เกาะแน่นมาทั้งคืน สลายหายไปกับแสงแรกของวันใหม่ วัดแห่งนั้นยังคงเงียบ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้กุฏิเก่าอีก ใต้ต้นโพยังคงมีเงาร่มเย็น แต่บางคืนที่ลมแรง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงกระดิ่งแผ่วเบา ลอยผ่านความมืด เตือนใจทุกคนว่า บางสิ่งยังเฝ้ามองอยู่เสมอ